ลมแรงค่ะ คือแต่ละตัวเนี่ยเขาจะสีไม่เหมือนกันนะคะ บางตัวเนี่ยเขาจะปีกบนฮะ เวลาที่บินแล้วเขาจะ อยู่ข้างบนนะคะ เขาจะสีขาวนวลทั้งหมดที่สีใต้ปีกอย่างเงี้ยนะคะ แต่ตัวนี้เขาสีแบบมีลวดลายบนปีกบน เราจะเน้นการถ่าย รูป เราจะเน้น การถ่ายเป็นวิดีโออย่างเดียวนะคะแต่เราจะไม่ไปจับค่ะ คือ การชมเขาด้วย ทางสายตาอย่างเงี้ยถือว่ามันก็เป็น เรื่องดีแล้วสำหรับสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆกันนะคะ เพราะว่า กลัวเขาได้รับอันตราย ถ้าเขาได้รับอันตรายแล้วก็จะใช้ชีวิตอยู่ลำบากไงคะเพราะว่าเราก็ไม่รู้นะน้ำหนักมือของเรา เกสร ดอกไม้อะน่าจะเป็น เขาเรียกว่าอาหารอันอุดมของเขาอะค่ะ เพราะว่า จะสังเกตจากตอนที่ เนี่ย ผีเสื้อที่เขาออกมาใหม่ๆ เนี่ยออกมาจากดักแด้ใหม่ๆนะ เขามักจะมาเล็มกินเกสรดอกไม้อยู่ตลอดเวลาแหละ เขาจะไม่ได้บิน เล่นไปเหมือนนั่นแต่เขาจะอยู่กับกลุ่มดอกไม้ อยู่กับกลุ่มเกสรดอกไม้ พอเราเจอตัวสวยๆแล้วก็ปีกเขาสมบูรณ์อยากจะถ่ายให้เห็น ถ่ายนานๆนะคะถ่ายให้เห็นอิริยาบถของเขานานๆ เหมือนกับว่าเรา ถ้าคุณมีโอกาสได้เห็น ถ้าคนเรามีโอกาสได้เห็น เขาทางเนี่ยแล้วเนี่ย ก็คงไม่อยากที่จะไปจับเขาแล้วค่ะ เพราะว่าการจับเขามันอาจจะส่งผลกระทบร้ายมากับตัวเขามากกว่า การชมเขาเพียงทางนี้อย่างเดียวก็น่าจะเพียงพอ